ไปตรวจโควิดใช่ไหมครับก่อนหน้านี้
ยังค่ะยังแต่ว่าจริงๆตอนที่กลับจากต่างประเทศก็มีถามคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเอ๊ะเราควรจะเดินทางไปตรวจเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคุณหมอก็เลยบอกว่าจริงๆถ้ายังไม่ได้มีอาการอะไรอะไรเงี้ยก็ก็ยังยังไม่ต้องมาคือดูอาการตัวเองก่อนแล้วก็เก็บตัวไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่งั้นคือณตอนนี้ก็คงมีหลายเคสที่อยู่ในมือของคุณหมอแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ให้ดูแลตัวเองในเบื้องต้นทำตัวเองให้แข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะสังเกตอาการต่างๆเราก็เราก็ทำตามขั้นตอนค่ะ
ยังใช่ไหม อ่าฮะ ตัวพี่แพนนี่ก็คือกักตัวตัวเองครบสิบสี่วันบ้างไหม
เริ่ม ตัวเองครบสิบสี่วันแล้ว
ค่ะก็ก็ก็เรียกว่าดูแลตัวเองให้ดีที่สุดแล้วกันในช่วงเวลาตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอหลังจากนั้นเราก็มีอะไรที่เราต้องเร่งถ่ายเพราะว่ามินถ่ายไปออนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ทุกคนก็พยายามดูแลตัวเองกันค่ะ
มันยังมีแบบความกังวลหรืออะไรอย่างนี้อยู่ไหมครับพี่แพน
เอ่อหมายถึงในเรื่องนี้ใช่ไหมคะแน่นอนมันมันมีความกังวลแน่นอนเพราะว่าจริงๆเราพยายามที่จะหมายถึงว่าพิจารณาข่าวสารต่างๆอย่างอย่างมีสติอะเนาะเพราะว่ามันมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราเสพเยอะเราก็เครียดและแม้กระทั่งเราไม่เสพแต่คนพูดรอบๆตัวก็เยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกว่าพยายามดำเนินชีวิตกันอย่างอย่างปกติแต่ว่าก็รับรู้ข่าวสารในสิ่งที่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ก็น่าจะเป็นวิธีที่เรา
ในเรื่อง
ทำได้อย่างมีความสุขที่สุดนะในช่วงเวลาตรงนี้อะเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีหลายๆคนออกมาก็ให้ช่วยเอ่อมันกระทบไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ยังจับจ่ายอะไรกันเหมือนเดิมค่ะซื้อของช้อปปิ้งหมายถึงว่าเนาะออนไลน์อยู่บ้านก็ยังซื้ออะไรกันได้เหมือนเดิมก็ เอ่อใช้ชีวิตอย่างอย่างปกติแต่ว่าก็ดูแลตัวเองกันมากขึ้นค่ะ
จ้ะก่อนหน้านี้พี่พี่แพนก็ไปแฟชั่นโชว์มาถูกไหม
อย่างก่อนหน้านี้พี่แพน แฟชั่นโชว์ด้วยไหมครับเออ
ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าตอนที่แพนไปเนี่ยคือพอแพนไปถึงปุ๊บเขาเขาสั่งเขาสั่งปิดเมืองพอดี
อ่าฮะ
งานแพนก็เลื่อนไปเลยอะไรเงี้ยค่ะคือเรารู้ตอนที่เราอยู่บนเครื่องแล้วพอลงเครื่องปุ๊บเราถึงรู้ว่าเอ้ยเขาเขาเลื่อนงานเราไปแพนก็อยู่ตรงนั้นแค่แค่สองวันแค่แป๊บเดียวเองอะค่ะแล้วก็แล้วก็กลับเลยก็เลยก็เลยไม่ได้ก็เลยไม่ได้มีงานตรงนั้นค่ะ
แต่มันก็เหมือนมีแบบคนจับผิดว่ามันมีที่ไฮโซติดติดติดโควิดแล้วก็มีพี่แพนอยู่ด้วยนี่คือที่เดียวหรืองานเดียวกันเลยครับ
หมายถึงว่าในงานนั้นใช่ไหมคะไม่แพนไม่ได้ไปงานนั้นค่ะของของเราเป็นแฟชั่นโชว์ในในแบรนด์ในหลายประเทศรวมกันอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็ได้มีการยกเลิกไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ใช่ครับ
คือว่าพอดีเราก็ไม่ได้ไปงานพอดีเลยจังหวะพอดีเนาะ
ค่ะ ใช่ก็เลยเราก็ไม่ได้ไปงานพอดีเลยแพนก็เลย เลยเอ่อได้เอาชุดเขามาถ่ายแฟชั่นในสถานที่ซึ่งตอนนั้นคนก็คือมีแต่น้อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปพบท่านทูตซึ่งก็แล้วหลังจากนั้นก็เดินทางกลับเลยค่ะ
อ่าฮะแต่พี่แพนก็ไม่ได้ไปเที่ยวไปไหนอะไรเนี่ย
ไม่ได้ไปเลยเป็นทริปที่ใช้เวลาอยู่ในรถแบบว่าตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็โอเคมันก็เหมือนเราก็ได้ save ตัวในระดับหนึ่งอะเนาะแต่ก็ดูแลตัวเองกันในเบื้องต้นค่ะ
ตอนแรกตกใจไหมครับเพราะเขาปิดเมืองเลยตอนนั้น
ตอนแรกเออ คนแบบปิดเมือง
ใช
เวลาที่เราไปพอ่ดีเลย
ก็เลยแบบว่าเหมือนเอ่อเสียดายคือมันรู้ช้าไปแป๊บเดียวไม่งั้นเราก็ไม่ต้องเดินทางไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพออย่างงี้ก็เลยไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคเราได้ไปเห็นว่าเขาเขาเป็นอะไรยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็อะทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คนก็น้อยลงไปมากยังเห็นได้ชัดอะเนาะแต่ว่า ก็ยังยังคงมีบ้างค่ะแต่เราก็อย่างที่บอกดูแลตัวเองกันแล้วกลับมาก็รีบเนาะทำตามสิ่งที่เราควรจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่แพนจะมีโอกาสไปตรวจไหมครับเพื่อความแบบสบายใจของตัวเราเองอะไรเงี้ย
ก็จริงๆก็คิดอยู่เหมือนกันคิดอยู่เหมือนกันค่ะว่าถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาก็คงในเบื้องต้นก็คงไปไปตรวจไว้ดีกว่าค่ะอืม
อะฮะ อืมอยากจะให้แบบฝากถึงแฟนๆหน่อยว่าเฮ้ยเนี่ย
เออ
ค่ะ
ช่วงนี้มันนะเริ่มกลับมาอีกแล้วเราแบบต้อง
ระบาดเออ
ใช่ค่ะ
ป้องกันอะไร
คือมันก็เรียกไงดีมันไม่ใช่อะไรที่ไกลตัวอีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าคิดว่ามันจะไม่มาไม่ถึงตัวเราอะไรเงี้ยก็อยากให้คือเรียกดูแลตัวเองทำตัวให้แข็งแรงในเบื้องต้นก่อนอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อะไรที่เราควรทำได้อะไรเงี้ยค่ะนอกจากป้องกันตัวเราเองแล้วก็คือนึกถึงคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็เท่าที่เราทำได้ละกันแล้วก็ถ้ามีอาการหรือมีอะไรผิดปกติรีบตรวจเช็คดีกว่าเพื่อความเพื่อความปลอดภัยของของตัวคุณเองด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่แพน
ะ